สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์นานได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแก้มค่ะ
พี่คิดว่า พี่คิดว่าข้อดีและข้อเสียของการใส่ชุดนักเรียนคืออะไรคะ
ก็ข้อดีก็เป็นแบบว่า คือไม่ว่าเราจะไปตามสถานที่ต่างๆค่ะ เราก็คือทุกคนก็จะรู้ว่าเราเป็นนักเรียน เราก็อาจจะมีสิทธิพิเศษกว่าคนอื่นด้วย ส่วนข้อเสียนะคะ ก็อาจจะเป็น เอ่องบประมาณของแต่ละครอบครัวค่ะ ที่ไม่เท่ากันก็ทำให้ซื้อชุดไม่ได้ครบเหมือนกันหมด ก็สามารถขอทุนการศึกษาได้ค่ะ ก็ไม่ได้เป็นข้อเสียอะไรขนาดนั้น
ใช่คะ
ชื่อแก้มค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วพี่คิดว่าการใส่ชุดนักเรียนยังสำคัญอยู่ไหม
ก็ยังสำคัญนะคะ เพราะว่าแบบ มันทำให้ดูแบบเรียบร้อย แล้วก็เป็นชุดที่ทำให้เท่าเทียมกันนะคะ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพัดครับ
พี่คิดว่าใส่ชุดนักเรียนแล้วบ่งบอกถึงอะไรคะ
บ่งบอกให้รู้ว่าเราอ่ะอยู่โรงเรียนไหนยังไง ก็คือแบบคนอื่นจะได้รู้ว่าแบบเนี่ยอยู่โรงเรียนเนี้ยแล้วแบบโอเคไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
พี่ชื่ออะไรคะ ชื่อเล่นก็ได้ค่ะ
ชื่อเอ่อมิ้นค่ะ
ชื่อแคนาค่ะ
พี่คิดว่าการใส่ชุดนักเรียนแล้วบ่งบอกถึงอะไรคะ
คิดว่าบ่งบอกถึงระดับการศึกษาของเราว่าอยู่ชั้นประถมมต้นหรือมปลายค่ะ
แล้วพี่ล่ะคะ
เอ่อพี่คิดว่าแบบว่าการใส่ชุดนักเรียนนะคะบ่งบอกถึงแบบว่าเออวุฒิการศึกษาของเราอะค่ะอยู่ชั้นแบบช่วงปีไหนอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรค่ะ
พี่ล่ะคะ
ต้นน้ำค่ะ
พี่คิดว่าข้อดีและข้อเสียของการใส่ชุดนักเรียนคืออะไรคะ
ข้อข้อดีใช่ไหมคะ ข้อดีก็จะบ่งบอกว่าเราอยู่โรงเรียนไหนค่ะ แล้วก็ได้รู้ด้วยว่าเราใส่ชุดอะไร เรียนโรงเรียนไหน แบบ คนจะได้ตามหาตัวง่ายๆ มันมันมันดังง่ายอะค่ะ
แล้วข้อเสียล่ะคะ
ข้อเสียก็มันอึดอัดรุ่มร่ามร้อนมันแบบเครื่องแต่งกายเยอะค่ะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อเค้กค่ะ
ถ้าให้เลือกชุดนักเรียนกับชุดไปเวทพี่จะเลือกอะไรคะ
ชุดนักเรียนค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าใส่ชุดนักเรียนถ้าเราไปข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเราเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ย เราก็จะรู้ว่าคนที่จะช่วยเราอ่ะ เขาจะเลือกช่วยคนที่ใส่ชุดนักเรียนก่อน ถ้าเราใส่ชุดแบบข้างนอกอย่างเงี้ย เราอาจจะเป็นแบบคนก็จะมองว่าเราแบบเป็นเด็กที่ไม่ได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใส่ชุดนักเรียนมันดูแบบ จากสายตาคนข้างนอกเขามองว่าเด็กที่ใส่ชุดนักเรียนดูดีกว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์
ได้ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรว
คิดว่าข้อดีข้อเสียของการใส่ชุดนักเรียนคืออะไรคะ
ก็คิดว่าข้อดีเนี่ยก็คือมันจะบ่งบอกสถานะของเราว่าเราอ่ะเป็นนักเรียนแล้วก็มันเป็นชุดที่เรียบร้อยที่สุดแล้วไม่ว่าเราจะไปไหนเราก็สามารถใส่ชุดนี้ได้ ส่วนข้อเสียก็คือรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นอิสระเท่าไหร่ รู้สึกว่าเราควรมีอิสระในการแบบใส่ชุดที่มันหลากหลายมากกว่านี้
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
โมโมค่ะ
แล้วน้องคิดว่าชุดนักเรียนยังสำคัญอยู่ไหมคะ
สำคัญค่ะ เพราะว่าเวลาเราไปไหนจะได้รู้ว่าเราอยู่โรงเรียนอะไรค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์งานได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อตาต้าค่ะ ชื่อไอซ์ค่ะ
ชื่อโซค่ะ แล้วพี่คิดว่าข้อดีและข้อเสียของการใส่ชุดนักเรียนคืออะไรคะ
ข้อดีชุดนักเรียนเหรอ ชุดสวยค่ะ ข้อเสียคือมันร้อนมาก
ข้อดีก็ไม่ต้องหาชุดใส่บ่อยๆอ่ะ ข้อเสีย ข้อเสียมันก็ ไม่ค่อย สวยเท่าไหร่
<laughs>
ก็มัน สวยดีค่ะ ข้อเสียสำหรับหนูไม่มี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
This love and recreate it as we imagine it that we.